มายังเดินมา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 
มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมชกล่างชกล่างชกล่าง
ชกล่างเหรอมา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 ทางนี้มา
มาอัพแล้วมาอัพแล้ว
โอ้มันเห็นเราอะดิมันกลัวดิ
มีบอบมีบอบมีบอบ
Cracker ครับ
Cracker เหรอมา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 ดิสเมาส์ได้ดิสเมาส์นะเฮ้ยเฮ้ยจับได้ไหมจับได้ไหมดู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 ถ้ามันลงนะมีใครลงไหมจับจับจับหน่อยยิงยิงคิวยิงคิวยิงคิวยิงยิงคิวคิวคิวเรายิงซูมจับไปดิวิ่งไปเดินไปเดินเดินเดินโอ้โหไอ้เหี้ยการเด้งกันหมดเลยสัตว์เดินไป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 
ไม่ลงเลย
เดินไปเดินไปจับใจขึ้นเมาส์ขึ้นเมาส์ขึ้นเมาส์ไปจับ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 มันอยู่ไหนมันปิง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 มัน20วิมันถึงจะขึ้นมาได้ขึ้นไปขึ้นไป
มันเข้าเทอรี่มันเข้าเทอรี่
มันไม่ใช่เทอรี่มันหล่อ
เออเทอรี่มาเข้าไปแล้ว
ปิง ปิงไงปิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องนอนแกะได้แล้ว
เออเหรอ เฮ้ยอยากยิงไอ้เนี่ย
ไอ้ล็อกแกะอยู่ล็อกแกะอยู่
แกะล็อกแกะเหรอตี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 มันมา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 ไม่เป็นไรให้มันแกะให้เรา
มันลงเมาส์อยู่นะมันลงเมาส์อยู่นะ
มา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 
ทีแล้วทีแล้ว
มาโซ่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 
มันสู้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 ใช่ไหม
เฮ้ยมันเอาพาเราแล้วมันจะเอาพาเรา
พาลงลงลง
แข็งเอาแข็งเอาแข็ง
รับตัวก่อนรับตัวก่อนรับตัวก่อน
มันแก่แล้วนะมันแก่แล้วนะมันแก่แล้วนะ
ทางซ้ายทางซ้ายเนี่ย5 4
แคคเกอร์กำลังเดินมานะแคคเกอร์กำลังเดินมาเรื่อยๆห่างเยอะห่างไกลห่างไกล
2ยิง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 
ถอยน็อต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 
ถอยน็อตมามามาเวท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 รอเดมอนนะรอเดมอนรอเดมอนรอเดมอนรอบนี้การเดียรอเดมอนเลยนะรอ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 ขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไปนิดนึงขึ้นน็อตไปนิดนึง ขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไปลงมาลงลงลงตามมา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 ตามผมมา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 ยิงลูกคิวคิวเด็กคิวห้าสี่สามลงคิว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  demon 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 ใส่ demon ใส่ demon ใส่ demon ใส่ยิงยิงไอ้นี่5 4 3 2 1ยิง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 ปัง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 ลุมคิวลุมคิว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 
ผม
เพิ่งมาดูเห็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็น10อ่ะโอ้
มานิดนึงมานิดนึงถอยนิดนึงสเปนหน่อยสเปนหน่อยสเปนหน่อยเดี๋ยวมอนเราคูดาวสเปนลุมคิวคิวคิวหัวคิวหัวใจคิวหัวใจยิงยิงคิวหัวใจยิงคิวหัวใจยิงคิวหัวใจยิงปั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 ง W หน่อยดิ W หน่อยยิงคิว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  R E E ใน5 4 3รับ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  demon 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 รับรับรับ สวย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 คิวคิว W นี่ต่อคิว E E ใน3 2 1ยิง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 หัวแข็งอ่ะยิงยิงยิง ยิงยิงยิงมันยิงมันยิงมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายยิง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 
เอาแล้วฆ่าได้ด้วย
ยิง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 มันจะรีบมันจะรีบมันจะรีบคอเลยมันตายอุ้ยไปฆ่าคอเลยมันทำไมยิงยิงฆ่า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 ยิงยิงไอพระเห็นพระป่ะพระใน3 2 1
คอร์เนอร์คอร์เนอร์แคคเกอร์มาข้างหลังทำอีทคอร์เนอร์มา
ผมไม่สนผมไม่สนยิงพระก่อนยิงพระยิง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 ปักไป เดินไหนเกเกอร์เดินไหนเกเกอร์ไหนเกเกอร์ไหนเกเกอร์เชื่อผมผม คอมนี้แหละไอ้เหี้ยเก่งสัตว์เดินมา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 
หน่วยสว่าง
มาเดิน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 นี้มาเดินนี้มาเดินนี้มาเดินนี้มา
โอ้ยเหี้ยเลยเดี๋ยวแล้วมีคนมาดู
ลงเสาลงเสาลงเสาไอ้ยิงลุงคิวไอ้คิวใส่นี่นี่ยิงคิวดิยิงคิว ไปลงเสามาลงเสามาลงเสามา
อย่าให้รู้นะว่าเรียนทีวี
ลงเสามา แคคเกอร์อยู่ไหนแคคเกอร์อยู่ไหนลิสเด็กนี่เล่นปะแคคเกอร์อยู่ไหนอะมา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 
หนีเหรอวะ
โอ้ยเฮียมึงไม่สู้หน่อยวะ ไอ้เฮียแล้วกูทำไมกูมีตั้ง7%วะเนี่ย เดินมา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  เฮ้ยผมลืมสั่งพับฟูดเลยไม่เป็นไร เดินมาเดินมาเดินมา
เฮ้ยมันจะเล่นเพอร์ลี่อย่างเดียวเลยมันจะเล่นเพอร์ลี่อย่างเดียวเลย
ฟังเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าวิ่งเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าวิ่งเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าวิ่งเปลี่ยนเป็นวิ่งเขียววิ่งเปลี่ยนเป็นวิ่งเขียวเปลี่ยนเป็นวิ่งเขียว
คุณครับเกอร์มันจะเล่นเพอร์ลี่อย่างเดียวเลยมันไม่รู้
คิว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 ดีโอ้โหอยู่หน้าคิวคิวยิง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 ซูมใน5 4 3
สูไม่ตาย
ไม่ใช่
เอ้ยมันไม่เข้า
ไอ้เหี้ย
มาเร็วเร็ว
มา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 
แคคเกอร์ตรงนอตแคคเกอร์ตรงนอต
เราโอเวอร์โบได้เราโอเวอร์ดูโบได้เราโอเวอร์ดูโบได้มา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 
ไอ้เหี้ยตรงนี้รูเหี้ยมากเลยนะรูเหี้ยมาก
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดมอนเราเดมอนเราเดมอนรอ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 มีคูดาวอีป่ะมีคูดาวอีกันป่ะเดี๋ยวมันเยอะแปลกๆมันเยอะแปลกๆมันเยอะแปลกๆเดี๋ยวไทยมานิดนึงไทยมานิดนึงไทยมาเห็นในเราป่ะยิงยิงคิวไปคิวมันไปเรื่อยๆคิวมันไปเรื่อยๆคิวคิวW ด้วยนะ W ด้วย W ระวังระวังเคลียร์ม็อบหน่อยเคลียร์ม็อบหน่อยเคลียร์ม็อบเคลียร์ม็อบข้างหลังหน่อยเคลียร์ม็อบข้างหลังหน่อย
เคลียร์การ
เคลียร์การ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 
ถอยเว้นนะถอยเว้นนะ
เคลียร์การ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  เดี๋ยวผมจอด W ให้นะ เดี๋ยวผมจอด W ให้
ที่ไม่เลย
เห็นแทงป่ะ ถอยนิดนึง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 อย่าเพิ่งยิงปูผมอย่าเพิ่งยิงปูผมหน่วย AK หน่วย M4 มาเวทมาเวทมาเวทหน่อยมาเวทหน่อยเคลียร์หมอให้เพื่อนเคลียร์หมอให้เพื่อนเคลียร์หมอข้างหลังเคลียร์หมอข้างหลังเคลียร์หมอข้างหลัง สวยสวยสวย
เอาให้ดีเอาให้ดี
สวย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 ไอเห็น
เล่นวะ
ถอยมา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 ถอยเวทมาถอยเวทมา
ผลักได้ไหม
ถอยเวทมาถอยเวทมานิดนึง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 ยิงยิงยิง3 2ยิงยิงหัวใจยิงหัวใจยิงปัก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 ยิงยิงคิวดับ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 ปัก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 
โอ้โห
กลับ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 ไม่เป็นไรไม่เป็น reset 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 กลับอีทไว้มาเวทมาเวทมาเวทเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่นี่ยิงยิง ตุ๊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 ตามตามตามสปินเอ้ยอย่าอย่าโอ้สปินหน่อยจับจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยลุมยิงลุมยิงลุมยิงหัวใจ3 2 1หัวใจ
เกิดตาย
ตามมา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 
หนึ่งอะ double double
เฮ้ยมันออกมานะมันออกมานะ
พูดสี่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 
มันจะ เอ็น
ถอยถอยรับหน้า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 สวยมากดูดูแทงในเราดูแทงในเราแทงในเราลุมยิงแทงในเรา5 4 3 2 1ยิงแทง
ตาย
เหี้ยกูเลยเหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ยังไม่เข้าเลย
เอ้ยทำไม damage เราไม่แค่นี้วะไปวิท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 แปลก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 มันแปลกมาวิทก่อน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  reset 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 reset
สู้โดนสู้โดน
reset ไหนใครโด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 นเดินมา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 มึงก็ดูของมึงกลัวเหี้ยอะไรวะพวกเหี้ยนั่นน่ะมึงดูของกูดิไอ้สัสมึงดูของกูดิไอ้เหี้ย
มันวิ่งเข้ามาบุ้ยเราตาย
มาวิทนิดนึงมาวิทนิดนึงมาวิทนิดนึงรอรับพาตัวนะรอรับพาตัวเดี๋ยวจะลุมแค่คิวนะแค่คิวนะคิวใน5 4 3 2 1คิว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 ถอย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 มันเบา
ออกไม่ได้
มันเบาจังวะ
ไอ้เหี้ยไม่มี damage เลย
กวิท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 ไอ้แค่มันใส่8.4ป่าวะ
คือเหล็กยังลงเท้าตอนนี้ damage ไม่มี
กวิทนึงกวิทนึงกวิทนึงเฮ้ยเห็นป่ะเห็นหัวใจป่ะแค่คิวนะแค่คิวนะอย่าระวังระวังอย่ากระจุกขนาดนั้นอย่ากระจุกกันเดี๋ยวมันโดนซีซีเดี๋ยวมันโดนซีซีมันเปิด demon ไม่ได้ค่อยเปิด demon แล้ววิ่งไปหาเพื่อนไม่มีอะไร fake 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 คิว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 ยิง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 สวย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 มันไม่ใกล้ตายเลยวะไปถอยถอยนิดนึงหน่อยนึงเฮ้ยยิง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 
มานะมานะมานะลุกนะ
ถอยถอยถอยระวังระวังระวังรับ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 
demon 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 demon
demon demon demon รับรับรับโอ้โหดีรับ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 ไม่นะถอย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 
โคตรเศร้าเลยดี
ถอยเวทมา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 
ดีมันเป็นสิบยังตายช่วยด้วย
แย่เราบุกเราเสียที่เพชรเราเสียที่เพชร
ไม่ได้
เราแย่เราแย่คิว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 เราแย่เราแย่เราพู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 ระวังลุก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 รับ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  demon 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 สวนตัวโลหาตัวโลหาตัวโลนี่พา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 ตรงนี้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 ยิงไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้3 2 1ยิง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 
ยิงยิงปิ้วปิ้วไม่โดนโลกเลย
ปัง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 มาวิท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 ภูวิท
มาแล้ว
ภูวิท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 มาภูวิทมาภูวิทมาภูวิทมามันเริ่มได้ใจแล้วมันเริ่มได้ใจแล้วมันเริ่มได้ใจแล้วแต่เราเริ่มเสียแล้วเริ่มเสียกำลังใจแล้วมามามาวิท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 รับมาหน่อยรับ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 ผมมาผมมาน้อยผมมารับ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 อะไรวะนะ
ยัง
ไม่หิววะไม่มีหิววะถอยมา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 ตายคนเดียวก็เฮียแล้วเฮ้ยรูดเพื่อนหน่อยรูดเพื่อนหน่อยรูดเพื่อนหน่อยปูฟิตปูฟิต
เฮ้ยตัวมัน
ถอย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 เฮียเพื่อนมาจะตายแล้วเมื่อกี้กลับกลับกลับเวทมากลับเวทมากลับเวทมามาเวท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 มามาเวทมามาเวทมามาเวทมารับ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 วิ่ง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 เฮ้ยเห็นน็อตป่ะน็อตน็อตน็อตหัวใจหัวใจหัวใจยิงยิงเลยยิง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  run over เลย run over เราไถขึ้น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 เราไม่กลัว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 เรามี demon เรามี demon มันกลัวจริงมันกลัวจริงถอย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 นิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึงเขาจะ engage รับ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 
demon demon demon
ยิงยิงตัวโลยิงตัวโลยิงตัวโลเลยยิงยิง ยิงตัวโลยิงตัวโลเห็นไหมน่ะแดงหัวใจหัวใจอ่ะยิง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 เลยยิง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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้นิดเดียวนิดเดียวถอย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 มองมองหัวลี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 เต็มเดมอนหัวลีเต็มเดมอนหัวลีเต็มเดมอนหัวลีเต็มเดมอนใครตายลีเกียหัวลีเต็มเดมอนรอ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 สเปซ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 ระวังระวังระวัง demon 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 มันแฝงไอ้เหี้ยถอยถอย รับตัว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 หน่อยรับตัวเนื้อหน่อยรับตัวเนื้อหน่อยรับตัวเนื้อหน่อยเนื้อหน่อยเนื้อหน่อยหิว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 ไม่นะยิงยิงอยู่เฮ้ยนั่นจะตายอ่ะเห็นไหมโอ้โหมันจะตายตลอดเลยยิงหน่อยลุงยิงหน่อยโอ้โหดิพีท ยิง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 ถอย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  ถอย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 รอ demon รอ demon เดี๋ยวมันจะ fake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  รอกินยาเลยรอกินยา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 เดินเดินใส่ไม่พามันเดินใส่พม่าเดินใส่พม่านอนเดินใส่พม่านอนแล้ว
demon demon
เดินใส่พม่าเห็นพม่าป่ะเห็นพม่าป่ะลุงยิงพม่าใน3 2 1พม่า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 ยิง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 
มันมีพม่าหลายตัว
ถอยเวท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 ลงเสาถอยเวทลงเสาถอยเวทลงเสาถอยเวทลงเสาไอ้เหี้ยนี่ก็คอจริงนะไอ้เหี้ยจริงๆทำไปเล่นถอยเวทลงเสาถอยเวทลงเสาใครนั่งหัวได้ใครนั่งหัวใครนั่งหัวได้นั่งหัวถอยเวทลงเสาถอยเวทลงเสาถอยเวทลงเสาเราลงเสาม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 าระวังมันอาจจะ fake นะมันอาจจะ fake ระวัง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 เดี๋ยวเราจะวิ่งโถมไปหาเพอร์มานะถ้ามัน engage เราจะวิ่งโถมไปหาเพอร์มานะรอบเนี้ย
เขาเริ่มมันถอยเขาเริ่มมันถอย
ยิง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 ไล่หน่อย QW ในเรา QW ในเรา
มาแล้วมาแล้ว
QW ในเรา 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 QW ในเรา
อยู่ตรงถนนเลยเขาเริ่ม
ระวัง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 ไม่อันนี้ fake อันนี้ fake อันนี้ fake แน่นอนอันนี้ fake แน่นอนอันนี้ fake แน่นอนรอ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 ยิง QW ในเรา QW ในเรา QW ในเรา
มา
เหยียบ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 เห็นตัวโลป่ะเห็นตัวโลป่ะเห็นตัวโลป่ะผมไม่เห็นเห็นป่ะขึ้นเนินเนินไปขึ้นไปเนินไปเนินไป เนินไป เนินไป ลงเสาลงเสามาก่อนลงเสามาก่อนลงเสามาก่อนอันนี้ไม่ดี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 เราต้องไปเล่นโชว์เว้ยเราต้องเล่น mechanic เรากลับไปเรากลับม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 าเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบเรากำลังเสียเปรียบเรากำลังแย่เรากำลังแย่กลับมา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 ก่อนกลับมาก่อนเดินเสามาเดินเสามาเดินเสามาเดินจับหลังมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเสามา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 ก่อนเดินเสามาก่อนเดินเสามาก่อนทำไมข้ามไม่ได้รู้ดิพีทลงเสามาลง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 มาคนนี้ลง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 เสามาลงเสามาลงเสามาอีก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 ลงเสามาเดี๋ยวเราไปขึ้นโชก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  ไอ้เหี้ยเราต้องเปลี่ยนแท็กติกวะ ไม่วิ่งแล้วไอ้เหี้ยปรับเป็นตัวใหญ่แต่เป็นตัวใหญ่เราไม่จับแล้วเราไม่จับแล้ว มันมีอะไรที่แรงกว่านี้ปะ ยิงใบปะยิงใบปะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ยิงใบคนละตัว
space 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 space
ลองเป็นคิวระเบิดไหมเพราะว่าเนี่ยอาจจะทำ
ยิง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 รับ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  เห็นพม่านอนป่ะเฮ้ยที่จะตายเนี่ยจะตายเนี่ยตรงปิงตรงปิงเนี่ยยิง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 
ใครลงวะ
ไม่รู้อ่ะยิงก่อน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 ลุงยิงตัวนี้ลุงยิงตัวนี้ลุงยิงตัวนี้ลุงยิงลุงยิงถอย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 สเปซสเปซไปเวสสเปซไปเวสสเปซไปเวสนั่งหัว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 
มันเดินอีกมามันเดินอีกล่าง
นั่งหัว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 เออรอรอรอเดมอนรอเดมอนรอเดมอนมันอาจจะเฟกมันอาจจะเฟกมันอาจจะเฟกระวัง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 มันอาจจะเฟกมันอาจจะเฟกมันอาจจะเฟก
อยู่ข้างหน้า
มันอาจจะเฟกมันอาจจะเฟกระวัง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 เฟกนี่เฟก
ให้มาของจริงเดี๋ยวมา
ระวัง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 ตัวไหนกดที่ไม่คุ้มเลยรอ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 
ของจริงออกมา
รอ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 สวยมากสวยมากสวยมากไทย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 กูไหนกูไหนกูไหนไทยไทยไทยดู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 ในเราดูในเราเห็นตัวเราบ้างเห็นตัวเราบ้างเห็นตัวเราบ้างยิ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 งมันจะตายแล้วนะเห็นไหมนะยิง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 พาจะตายจะตาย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 
เรามีมาเลเตอร์เรามีมาเลเตอร์
ยิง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 ถอยถอยถอยเวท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 นั่งหัวหน่อยถอยเวทนั่งหัวหน่อยถอยเวทนั่งหัวถอยเวทนั่งหัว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 ถอยเวทรอเดมอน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 เรากินยาเรากินยาเรากินยารอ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 
อยู่ตรงชาริออตผมอยู่ตรงชาริออตมันเดินเขามันจะ
ได้
ตัวหลุด
เอาพระนะเอาพระระวังระวังตัวหลุดระวังระวังเดินเดินเดินมาเดินมาพระมันอยู่ตรงไหนพระมันอยู่ตรงไหน
ล่างล่าง
พระตรงนอนพระตรงนอนพระตรงนอนยิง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 เท่านั้นยิง
ไปก่อน
ยิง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 ไอ้เหี้ยอีนี่ตัวเดียวไอ้สัตว์ขึ้นนอนขึ้นนอนไปขึ้นนอนเลยขึ้นนอนขึ้นนอนมาขึ้นนอนมามาเวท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 เปลี่ยนวีปอนได้เปลี่ยนวีปอนได้ตายใครตัดเปลี่ยนวีปอนได้เปลี่ยนเป็นวีปอนดีๆได้วีปอนดีๆได้ถ้าอยากชนะ
ตัวโลกมันอยู่ตรงชาริออตตัวโลกอยู่ตรงชาริออต
ระวัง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 รอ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 
เกมมันเกมมันเกม
ยัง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 หุยก็บอกว่ายัง
หายแล้วเต็มหมด
รอรอรอใครเดี๋ยวเดมอนจบจบ
เออ
สวยมากเหยียบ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 เห็นนี้ป่ะเห็นนี้ป่ะยิบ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 ยิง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 จุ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 ยิงยิงยิงเสื้อผ้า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 ไปเวทไปเวทไปเวทไปก่อนไปเวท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 ไปเวทไปเวทไปเวทนั่งหัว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 รอการเดียนรอเดมอนรอรองเท้าการเดียนรอเดมอนรอรองเท้าการเดียนรอเดมอนรอรองเท้าการเดียนรอเดมอนไล่ไล่ในเราไล่ในเราไล่ในเรา
ไม่ตาม
ไล่ไล่ในเราไล่ในเราในเรา
ตัวโลกมันขึ้นโชกตัวโลกมันขึ้นโชก
ไปเวทไปเวทอย่าตาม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 ไปเวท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 
มันทับ
เวทไปเวทเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นสโลเปลี่ยนเป็นกับดักกับดักกับคิวนี่คิวระเบิดกับดักกับคิวลงพื้นเดี๋ยวเรายูลุมคิวลงพื้นจะโถมกับดักเราจะโถมกับดักเราจะโถมกับดักใส่มันเราจะโถมกับดักไม่ให้พระได้เดินโอเคป่ะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ตัวโลบอยู่ของชาลีตัวโลบอยู่ของชาลี
ได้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 
เสมอเสมอเสมอผมจะทำให้
ได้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 ยิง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 ไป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 ถอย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 อย่าตาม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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนรัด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  เฮ้ยปูผมกับดักไว้เฮ้ยปูผมกับดักไว้ปูผมกับดักเซตแท็บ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 
รีคุณแล้วรีคุณแล้วรีคุณแล้ว
วางแท็บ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 มึงมาดิแม่มึงมาดิ
สแปม QW เยอะนะ
QW เราจะแท็บไปเรื่อยๆเราจะแท็บเราจะแท็บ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 
อะไร
นี่ว่ารับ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 โอ้โหชิบหายแล้วมึงเรียกสเปซเลยรับพาตัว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 หน่อยรับพาตัวหน่อยรับพาตัวหน่อยรับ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 สวยมาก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 ยิงยิง QW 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 ใส่มันปอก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 ตรงวิทนี่เห็นไหมเห็นพม่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพาตรงนี้พาอยู่ตรงนี้พาตรงนี้ยิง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 ปอกปอกปอกปล่อยปล่อย QW QW แต่มันเรื่อยๆ Q มันยิงยิงยิงได้ยิงได้ยิงได้ดี Q ได้ Q ยิงเดี๋ยวถอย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 มาแล้วปูผมปล่อยมาแล้วปูผมถอยมาแล้วปูผมนั่งหัวแล้วปูผมนั่งหัวแล้วปูผม
รวบอยู่ตรงชาลีออดรวบอยู่ตรงชาลีออด
ผมไว้รับหน้าหน่อยดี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 ยิงคิวยิงคิวไปเรื่อย Q W W ไปทำไม W W Q ถอยถอยนิดนึงถอยนิดเขามีเกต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 
ใกล้ๆมาอีกรอบ
ยิงเฮ้ยไอ้จ่ายิงคิวคิวยิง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 ปังสวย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 
ไอ้พวกนั้นก็จะเรียกเรา
ถอยเวทมานิดนึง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 มึงยังจะเล่นโชกกับพวกกูอีกเหรอวะถอยเวทมานิดนึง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 มานี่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 ตามผมมาตามผมมาเท้าตามผมมาเท้าเดี๋ยวผมผลักมาลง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 
ชาลีออดรีเมา
มามามาตามผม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 มา
เฮียวิดีโอแก๊งบาสู้
มันถอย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 มันมารับถอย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 เดมอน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 เจ็บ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 คิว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 ใครกูบิวคอหน่อยกูบิวคอหน่อยกูบิวคอหน่อยถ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 อยหน่อย
วอเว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 วอ
ได้ได้สวยมากสวยมาก
ใครเวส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 
ถูกต้องดีมากดีมากซิลิโต้ดีมาก
ใครเวสใครเวสใครเวสโฮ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 พีอัพพีอัพพีอัพ
มาสู้โดนเหรอ
ช่วยหน่อยมาสู้จะล่วงแล้วไม่รู้มันหรืออะไร
คำน้อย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 
ข้างหลังข้างหลังช่วยประตูก่อนถอยไปตรงปิงตรงปิงตรงปิง
ปูน้อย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 
ระวังโดนชาโร่ทุกคนถอยมาไวๆหน่อยระวังโดนชาโร่โดนแล้วถอยมาถอยมาถอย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 
จะล่วงแล้ว
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ถอยไปข้างหลังถอยไปข้างหลังข้างหลังข้างน้องน็อตถอยน็อต
มาสู้ล่วงช่วยมาสู้ก่อน
ไป
น็อตถอยน็อตถอยน็อตมา
ชิบหายดึงกันมาทางนี้เราสู้ก็ตายอยู่ดี
ถอยน็อตไปถอยน็อตไปถอยน็อต
ไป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 ขายก่อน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 
บาซูยังรอดอยู่นะบาซูยังรอดอยู่
บาซูยังรอดอยู่บาซูยังรอดอยู่
โอเค
ถ้าใครตายเอาเกียร์ดีๆขึ้นมาเอาเกียร์ดีๆขึ้นมานิดนึงเอาเกียร์ดีๆขึ้นมานิดนึง
มันเหมือนมันทับกันวะเหมือนมันทับกันอะด้ามไม้อะ
ใช่ใช่ใช่เอาเกียร์ดีๆขึ้นมานิดนึงถ้าใครตายแล้วนะถ้าใครตายแล้วนะ
เอาไอ้หน้าไม้ไปยิงกาดไอ้
แคคเกอร์มาแคคเกอร์มาแคคเกอร์มา
อยู่เนี่ยยิงมันเอามัน
รอผม
เฮ้ยด้านหลังมาด้านหลังมาเลย
เฮ้ยรอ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 เดฟรอเดฟรอเดฟถอยถอยเวทไปถอยเวทไปถอยเวทไปนิดนึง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 นิดนึงนิดนึงตัวรวบมันอยู่ตรงชาลีออกเสมอ
เมื่อกี้ผมตายอยู่ไหนนะ
ต้องโชก
ไม่หรอ
เช้า
เดฟ
ไม่กูไม่ได้ถามกูตายอยู่แมปไหนกูไม่ได้รู้ว่าอยากรู้ว่าตายกี่โชก
เสา
เสาเสาเสาออกเสา
ไอ้มันเลือกมันเลือกมันเลือกระวังมันเลือกมันเลือก fake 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 ชัวร์ fake ชัวร์
ของจริงของจริง
ของจริงก็รับเลยของจริงก็เปิดเลยไปไถเลยไถ
เมื่อกี้นี่มึงตายรอกูด้วยไอ้เหี้ยกูเล่นด้วย
ไถ
เมื่อกี้ออกเสาบอกคนในเกมหรือว่าคนในพอร์ทัล
ไถไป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 ไถเลยไม่ต้องออกเลยเหี้ยไถไปไอ้เหี้ยแม่งชอบไถแม่งชอบถอยไอ้เหี้ย ไถไปไถไป
เฮ้ยเห็นว่าเห็นตัวตัว
โ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้ไม่ได้มันลุกมันลุกจริง
ระวัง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 กระตุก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 
ยังเอาให้ตายเอาแทงให้ตายเอาแทงให้ตาย
มันลุกกิ้งนะมันลุกกิ้งนะ
ตัวมันจะ
ตายเหรอมันตายเหรอมันตายใช่ไหม
ตายตาย
ยิงต่อยิงต่อไถมาไถมาแต่มันมี engage นะแต่มันมี engage นะระวัง
รอรอรับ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 รอไปรับรอไปรับมาแล้ว
ต่อจากนี้ต่อจริงต่อจากนี้ของจริงต่อจากนี้ตรง choke มัน cap แน่เดินขึ้น choke แล้วเปิด demon เดินขึ้น choke แล้วเปิด demon นะเดินขึ้นมาแล้วเปิดเลยแม่ง engage แน่เปิดเตรียมเปิดตัว demon นะเตรียมเปิด
มันกลัวมันกลัว
เฮ้ยอย่าอย่าระวัง
เปิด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 
เปิด
ยัง
กูโชกไปเดี๋ยวกูหายตัวอยู่กูหายตัวอยู่กูตายอยู่จับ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 ต่อไถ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 ต่อคิวบิวเลยลุมลุมลุมอย่าให้มันออกอย่าให้มันออกมันพาไม่พอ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 ไถต่อไถยิงพาหน่อยได้ไหมยิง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 ไปยิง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 ยิงยิง
เพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา
ยิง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 กูไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปยิงยิงไว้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 ยิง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 พาพาพาตรงเวทพาตรงเวทพาตรงเวทเนี่ยพาพาพาหลุดพาหลุดตรงปีพาหลุดตรงปีทางเวททางเวททางเวทมายิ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 งเวทพาตายพาตายพาตายสวยสวยยิงต่อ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 มันจะตายมันตายมันจะตายรับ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 
เดี๋ยว
ไถต่อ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 
ไถ
ไถต่อไถต่อไถต่อไอ้เหี้ยไถไถค่ายหมดค่ายหมดค่าค่าค่าลืมคิวค่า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 
มา
ยิงไว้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 รอรับรอรับรอรับมีพระมีไพ่คนนึงมีไพ่คนนึงเห็นป่ะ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 ยังอันนี้ fake อันนี้ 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 fake ไถไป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 ผมจะผลักพระกลับให้ผมจะผลักพระผมจะรับพระตัวพระผมรับพระตัวพระไอ้เหี้ยเอ้ยมันหัวไหนมันหัวไหนมันหัวไหนระวัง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 
เลยไปแล้ว
ไถต่อ
มันเจ็บ
ไถต่อไถต่อ
อยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว
ไถต่อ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 ไถไถ
เอาลีคุณดาว
ไถอย่าหยุดไถอย่าหยุดรอ demon เนี่ยนะรอ demon เนี่ยนะรอ demon เนี่ยนะผมจะผลักกลับ
เฮ้ยอีนี่มันจะตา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 ย
มันจะตายหมดแล้วนะมันจะตายหมดแล้วนะมันจะตายหมดแล้วไถต่อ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 ไปไถต่อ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 ไปมันรีบแล้ววิ่ง ยิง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 ถ่ายต่อมันยังอาริยสัจสี่มันยังอาริยสัจสี่
ใครเดินอยู่หลังๆขึ้นม้าไปเลยมันกลับเลยแน่นอน
ผมผลัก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 ยิงเลยยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
เขามัน
ยิงเรื่อย ยิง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 ดิยิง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 ดิคอเลอร์มัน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 พิมพ์จีจีเขาได้
มันวิ่งไปจังอ่ะ
นี่จะโดนหนืดไปดิ
ไอ้โคตรหา
ไปไหน กลับไป
ทุกคนเปิด demon ขึ้นโชว์กันสวยมากเลยแต่มันไม่เก็บ
<laughs>
เต็มจริง
โอ้ my god
ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้ตัวนึงแทงอยู่นี้อยู่นี้ เอ้ยเขาวิ่งมาแล้วว่ะเกียร์ดีๆแสดงว่านี้ตาย
พอ กูพอมาบางชั่วโมงหนึ่งไล่เหี้ยอิ่มกันแล้วมั้งเนี่ย
นี่มีคนรองเท้าแตกด้วยผมเห็นนะ
กูตายเหี้ยกูเหมือนเดี๋ยวมาตาย
ผมรู้สึกเปิดติดเยอะเกินแล้วมันทำให้ตัวแม่งบางเลย
ไอ้คนด่ากลัวยกเปิดกันที
เทครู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  profit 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 profit
โอ้โห
เหี้ย
ขาส่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่นี่จับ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 สเปซสเปซสเปซ